ก็สวัสดีครับอยู่กับชิปยอด Channel กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Night Crows นะครับวันนี้จะมาทำไกด์นะครับผม trick สำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับก็คือการ auto skill นะครับหรือว่าวาร์ปเข้าดันวาร์ปไปเมืองนะแล้วก็ auto bot ให้มัน bot ทำ quest ประจำวันไปเองนะครับให้มันเดินไปเองเนาะแล้วก็ระบบ craft แล้วก็สวิตช์อาชีพ ที่ทุกคนไม่รู้นะครับหรือว่า มือใหม่เนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู การ อะไรกันดีสวิตช์อาชีพเนาะสมมุติ อาชีพนะครับตั้งแต่เราเริ่มเกมมาแล้วมันจะให้เลือกว่าเราจะเล่นอาชีพอะไร อย่างเช่นผมเล่นหอกนะครับแต่มันก็สร้างตัวละครมาจะเป็นดาบใหญ่ แต่พอเล่นไปเล่นมาสักเลเวล35หรือว่าเลเวล30จบบทที่8มันจะให้เลือกอาชีพครับผม ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไร ผมก็เลือกมาเป็นหอกเนาะแล้วสมมุติว่าผมเล่นไปเล่นมาโอ้ไม่ชอบสไตล์หอกว่ะมันตีช้าเห็นอาชีพดาบใหญ่เท่ดีเราสามารถเปลี่ยนได้เลยครับ หรือว่าเราจะไปเล่นดาบคู่ อาชีพที่หลายๆคนอาจจะชอบนะครับจากเกม RO เนาะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เนี่ยครับ เปลี่ยนได้เลยแต่สมมุติว่า เราเปลี่ยนไปแล้วอาชีพเดิมดีกว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ครับแต่ใช้เวลาประมาณ5นาที จะเปลี่ยนเป็นแบบเดิม แล้วก็ การเปลี่ยนอาชีพไป มันเสียอะไรบ้างคือ1ครับ skill มันจะเสีย skill ครับผม เสียค่า skill คือ เราจะต้องหาอาวุธใหม่เนาะเพราะมันใส่อาวุธเดียวกันไม่ได้แต่ชุดเครื่องประดับหรือว่าอีกามันจะใส่อันเดิมได้ครับ แล้วก็จะเป็น skill หน้านี้ คือ skill มันต้องไปซื้ออันใหม่ครับผมซื้อ skill ใหม่ทั้งหมดเนาะยกเว้น skill passive ที่มันให้มาตั้งแต่แรก ซื้อ skill ใหม่ทั้งหมดแล้วก็มันจะเสียตรงนี้ครับแต้มอาวุธที่เราสะสมมามันจะเป็น1ใหม่ ส่วนแต้มอาวุธที่เรา ของอาชีพเก่าที่เราเล่นมาก็คือถ้าเรากลับไปมันก็จะเหมือนเดิมครับ แต่อาชีพที่เราเปลี่ยนมาคือเริ่มนับหนึ่งใหม่แต้มตรงนี้สำคัญยังไงก็คือมันจะบวกนี่ครับค่าแม่นยำฟื้นฟูอะไรต่างๆเนาะ มันต้องเก็บใหม่ อันนี้มาไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่บอกว่าสไตล์โอ้ไม่ชอบเล่นสไตล์ไม่ชอบเล่นอาชีพนี้สามารถทำอย่างนี้ได้เนาะ อันที่2ก็คือ ระบบ auto skill ทำยังไงผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้ ให้เรากดตัว K ครับผมสมมติมี skill ให้กดตรงนี้ครับ เนี่ยเราลาก skill ไป กด double click ก็ได้ครับหรือว่าเราจะคลิกค้างแล้วก็ลากไปแล้วก็ให้ติ๊กใช้ซ้ำนี่ครับใช้ซ้ำ ข้ามเพราะ cooldown มันมีไม่เท่ากันเนาะ cooldown อาจเลี้ยง1อาจ cooldown 1วิเนี่ยอันนี้5วิ1จะเสร็จก่อนแต่มันจะรอครับผมให้ติ๊กให้หมดเลยแล้วก็กดเปิด อย่างเงี้ยครับ คือการ auto skill เนาะส่วนข้างล่างนี่ก็คือให้กดตรงนี้นี่แล้วเราก็คลิกมาลากมาลากมาลากมาครับตามนี้ เช่นเดียวกันครับกับของยานะพวกยาพวก buff ต่างๆให้กดเหมือนกันครับ แล้วก็เลื่อนได้คลิกซ้ายแล้วเลื่อนซ้ายไปขวามันจะมี choice เพิ่มมาเนาะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบวาร์ปเข้าดัน กดไปที่ dungeon ครับ เลือกแล้วก็วาร์ปไปได้เลย บางภารกิจมันจะไปติดอยู่หน้าประตูดันเราก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้ให้อ่าน quest อ่าน quest ตรงนี้ครับ มันจะมี quest บอกว่าให้ไปดันนั้นดันนี้อย่างนี้ หรือว่าให้เข้าเมืองอย่างนั้นอาวิเลียสอย่างเงี้ยครับ บัสเตรียมเรากดเข้าไปเลย ตรงบน rune ก็ได้ หรือว่าเข้าไปที่เมืองก็ได้ครับ กดวาร์ปได้ เสียซีนีนิดนึง ส่วนอีกอันคือระบบ auto ทำ quest รายวัน quest รายวันคืออะไรเกมนี้จะมี quest ประมาณ3 quest ครับ คือ quest หลักเนาะ quest หลัก quest รอง และ quest รายวัน quest รายวันมีตั้งแต่เลเวล30ครับผม เราสามารถรับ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 ทั้งหมดที่เราไหวเนาะ แล้วก็มันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ แล้วก็เราก็กดตีไปเลย สมมุติเรากดตีอย่างนี้ กดตีไปเนาะ แล้วมันก็ตีมอน ตีมอนอยู่แถวนี้ แล้วให้มันทำยัง auto ยังไงเผื่อผมจะไปทำอาหารหรือผมจะไปกินข้าว ให้ทุกคนกดที่เมนู แล้วกดคำขอครับผม มาที่พื้นที่ การจัดการ แล้วให้กดเปิดตรงนี้ครับทำต่อเนื่อง มันก็จะทำ quest daily คือสีชมพูไปเอง quest รายวัน ที่ทุกคนอาจไม่รู้ ส่วนอีกอันคือระบบ craft ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้กันเนาะ ระบบ craft จะมีแบบนี้ครับผม แบบสร้างทั่วไปกับแบบเฉพาะทาง สร้างทั่วไปนี่คือเราสามารถ craft อะไรก็ได้ ตามที่มันมีให้ craft เนาะ คือเราจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากส่วนสิ่งที่เราอยาก craft ส่วน craft เฉพาะทางก็คือมันจะมีวินัย พุ่งทะยาน ปราดเปรื่อง รุ่งเรือง รุ่งเรืองเอาทีละอย่าง รุ่งเรืองนี่ก็คือจะเป็นพวกประดับ พวกใบตีบวก อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของนักเวท นักเวทก็คือนักเวทกับพระ โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนักธนูกับแอดนะมีสั้นมีคู่ ส่วนวินัยก็คือดาบใหญ่หอก ดาบมือเดียวก็คือดาบโล่ แล้วก็ดาบคู่ แล้วมันดียังไง มันจะให้ตอนมันจะ choice นี้มันจะขึ้นมาให้เราเลือกประมาณ 35 มันจะดียังไง มันดีตรงนี้ครับ สมมุติถ้าเราสร้างเนี่ย เราจะได้ EP 700 สร้างแบบธรรมดาเลยนะ EP 700 แล้วก็มีแบบคล่องแคล่ว คล่องแคล่วคืออะไร คล่องแคล่วก็คือตรงนี้ครับ แบบฝึกหัด คือถ้าเราสร้างไปถึงคล่องแคล่ว มันใช้ EP นี่เราก็สร้างไป เรากดมาคล่องแคล่ว มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะสร้างไปขายได้ครับ ขายในตลาดเนาะ อย่างตรงนี้นี่10เพชร แต่จริงๆเราจะมาดูตรงนี้สีฟ้า เพราะสีเขียวมันทำภารกิจได้กันทุกคนละสีฟ้า ถ้าเราคล่องแคล่วอ่ะ อันนี้แบบธรรมดาสุดเลยนะ อาจจะไม่มีราคา 5,000 ครับผม มีโอกาสได้ แต่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วมันจะมีระดับที่สูงกว่าก็คือนี่ โจมตี1ถึง37แบบธรรมดาที่สร้างได้เลย1ถึง27อันนี้แหละครับ คือเราจะเก็บไปเรื่อยๆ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 แล้วเราสามารถครับ เนี่ยมันจะขายได้อันนี้คืออะไรเปิดองค์ประกอบเนี่ย เราถ้าเราโชคดีเราเลือกได้เลย แล้วเราก็เอาไปขายได้ด้วยเพราะมันไม่ผูกมัดตัวละคร ตรงนี้แหละครับ ที่ทุกคนต้องรู้เนาะมีหลายอย่างต้องมาศึกษากันเข้าไปครับมีอะไรงงตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้อีกทีนึงเพราะผมอ่านทุกเมนต์เนาะ แล้วก็ จะเลือกสายอะไรดีส่วนมากเขาจะเลือกสายที่ตัวเองเล่นอย่างเช่นเราผมเล่นหอกผมก็จะไปหอกอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็สร้างหอกแต่มันจะมีอีกสายหนึ่งก็คือ อันอาชีพพวกเนี้ย วินัยพุ่งทะยานปราดเปรื่องเนี่ยส่วนมากเขาจะสร้างกันเยอะ ถ้าเป็นสายพ่อค้าก็คือเรามาทำต่างหูเครื่องประดับเพราะจะไปทำกันน้อยนะครับและอีกอย่างก็คือพวกไปบวก เครื่องประดับมันไม่มีขายนะครับ สร้างดูว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องไปออกไปดูข้างนอก ประดับแหวน ใบประดับแหวน ประดับแหวนอยู่ตรงนี้อ่ะ ใบบวกประดับแหวนนี่ครับ300เพชร ก็คือมันไม่มีขายเนาะครับเอา ส่วน มีอะไรอีกเอ่ยสวิตอาชีพก็ไปแล้ว สวิตอาชีพก็ไปแล้ว เดี๋ยวขอดูรีแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้ผมอัดคลิปแบบเร็วๆอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับผม แล้วก็ระบบ auto skill ระบบครับสวิตอาชีพ auto โอเคน่าจะหมดละวันนี้กับคลิปตรงนี้เนาะ ถ้ามีอะไรที่ติดใจหรือว่าไม่รู้ก็สามารถ เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบหรือว่าผมจะทำคลิปตอบอีกทีนึงแล้วก็เมื่อกี้น่าจะถึง5นาทีแล้วผมก็สวิตอาชีพกลับไปได้ เนี่ยครับ มาเนี่ยกลับมา skill เราก็จะเหมือนเดิม แล้วก็แต้มความชำนาญของอาวุธผมก็เลเวล6เหมือนเดิมครับผม สบายชิวๆครับเกมนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบยังไงหรือเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์และกดติดตามหน่อยนะครับเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือคุณอาจจะมีทริคใหม่ๆสำหรับผู้เล่น ก็ ฝากกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ชิปยอด Channel ขอบคุณครับ